กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับจ่าบังลมโชยนะครับ วันนี้ผมมาที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ และตอนนี้ผมอยู่ที่เขาพนมรุ้งนะครับค่าทางเข้าค่าเข้านะครับ ก็คือมีค่ารถนะครับห้าสิบบาท แล้วก็จะมีค่าเข้า มันจะมีสองราคานะครับ คือถ้าเรามาขึ้นเขาพนมรุ้งอย่างเดียวเนี่ย คนละยี่สิบบาท แต่ของผมเนี่ย ขึ้นทั้งเขาพนมรุ้งด้วย แล้วก็เป็น ปราสาทเมืองต่ำด้วยนะครับ ก็จะเป็นคนละสามสิบบาทนะครับ อันนี้นะ ถ้าใครอยากจะมาทางขึ้นไม่ยาก แต่ว่ามันชันนิดนึงก็ใช้เกียร์ต่ำขึ้นมา จากถนนใหญ่เข้ามาประมาณสิบสองโลถึงเลย ข้างในจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมเลยนะครับ นี่นะครับ บริเวณทางขึ้นขึ้นมานะ แล้วก็ จะติดกับเขาพนมรุ้งเลยนะครับ อ่าอันนี้ก็คือประวัติความเป็นมานะครับ นี่เป็นประมาณนี้ ลองซูมดูเอานะครับ ส่วนใครอยากจะได้รายละเอียดยังไงก็นี่เลย เอา คิว อาร์ Code ไปดู ถ้าใครอยากจะเข้ามาดูพระอาทิตย์ลอดช่องประตูของเขาพระวิหารนะครับ ตรงนี้เขาก็จะมีเวลาบอกนะครับ เป็นตารางเวลาบอกนะ หรือไม่ก็เข้าไปดูในเฟซบุ๊กของเขาได้นะ ว่าเวลาที่ พระอาทิตย์จะลอดช่องเนี่ย มันห้วงเวลาห้วงไหนนะครับ พอเดินเข้ามาจากประตูชั้นแรกนะครับ ก็จะเจอด้านในของตัวปราสาทนะฮะแล้วก็จะมีกำแพงล้อมรอบแบบนี้เลยนะ ซึ่งวันนี้คือวันเสาร์นะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยมาถ่ายรูปมาเยี่ยมชมในเยอะแยะมากมายเลยนะ อ่า จากที่ผมสังเกตนะครับ ปราสาทที่เนี่ยจะคล้ายๆกับปราสาทหินที่จังหวัดกำแพงเพชรนะ แต่ว่าผมจำชื่อปราสาทไม่ได้ ถ้าใครที่จำชื่อได้นะครับ ฝากคอมเมนต์ใต้ด้านล่างให้ดูหน่อยนะฮะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในต่อนะ อันนี้เขาเรียกว่าเสือลึงนะครับ เขาบอกว่าเสือลึงจำลองนะตรงนี้ โอเค แล้วในโซนต่างๆเนี่ยเขาก็อาจจะมีการซ่อมบำรุงเพิ่มเติมนะครับ บางส่วนเนี่ย เขาก็จะทำตัวกั้นเอาไว้นะผมก็ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน และแต่ละที่นะมันมีรายละเอียดของมันนะเยอะแยะมากมายเลยดูมันจะมีป้ายต่างๆเนี่ยเขาจะอธิบายไว้หมดเลยนะครับแต่ว่าผมไม่ถนัดเรื่องนี้เลยก็ถ้าใครมาชมนะมีเวลาว่างๆเราก็มาอ่านดูนะครับ
แล้วอนุไปไหนที่ไหน ที่นี่เหมือนที่
แล้วตรงนี้นะครับก็คือด้านหลังของพระวิหารนะครับซึ่งตรงเนี้ยข้างหลังเนี่ยเขาจะมีสระบัวด้วยนะ มีอยู่สี่สระนะแล้วก็จะเป็นทางลงลงไปข้างล่างนู้นนะเดินไปอีก เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่ามันคืออะไรนะครับ และนี่คือด้านล่างนะครับเดินลงไปนะ โอ้สวยมากเลยข้างล่าง ต้องบอกเลยนะว่าผมมาเนี่ยผมไม่ได้เตรียมข้อมูลข้อมูลอะไรเลยนะแล้วก็ ขับผ่านพอดีเห็นป้ายผมก็เลี้ยวเข้ามาเลยนะครับ อ่า แล้วดูบรรยากาศข้างหลังโอ้โหแบบว่ายิ่งใหญ่มากเลยนะ เออเดี๋ยววกกลับไปดูตรงนู้นเพราะว่าไอ้ที่ว่าผมจะเดินไปเมื่อกี้คือมันเป็นตลาดซึ่งมันขับรถวนไปจอดฝั่งนู้นได้นะครับ ตอนนี้นะครับเขาก็มีพิธีบวงสรวงกันอยู่ด้านข้างๆนี้นะ เออผมจะสรุปให้ฟังนะครับคือ จากจากที่ฟังฝั่งนู้นมานะก็คือว่าจริงๆแล้วอ่ะมันมีที่จอดรถฝั่งนู้นด้วยซึ่งไอ้ตรงทางที่ว่าผมเดินลงไปนะที่มันเป็นบันไดนะครับแล้วก็มีที่จอดฝั่งนี้ส่วนด้านบนเนี่ยถ้าหากว่าเราจะมาอ่าปราสาทเขาพนมรุ้งเนี่ยเราก็ขับมาทางนี้ดีกว่านะครับขับเข้ามาแล้วก็เดินขึ้นซึ่งมันไม่ต้องเดินลงบันไดนะครับ อย่างบางทีอ่ะผู้หลักผู้ใหญ่มานะครับเดินขึ้นบันไดไม่ไหวเพราะว่ามันชันนะ ส่วน การแต่งตัวก็ให้เน้นเป็นกางเกงขายาวเสื้อก็เป็นเสื้อแขนสั้นลงไปนะครับ นะเป็นเสื้อแขนสั้น นะครับถ้าไม่มีเขาก็จะมีชุดอ่าให้ ให้เราเช่านะครับที่จอดรถสบายมีห้องน้ำนะครับแล้วก็ เอ่อเขาบอกว่าให้ช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะครับพวกขยงขยะเนี้ย เอ่อ เขาจะไม่ให้มีเลยนะเราก็ไม่ต้องถือถุงนงถุงน้ำเข้ามาหรอกนะครับช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวนะครับก็อากาศเย็นสบายนะครับแต่ว่าเมื่อกี้เดินลงไปบันไดนะโอ้โหก็พอได้มีเหงื่อหน่อยนะครับ จำก่อนหน้านี้ได้ไหมครับก็คือไอ้ตรงทางเดินที่ต้องลงบันไดลงมานะครับมันจะ มาสุดตรงข้างหลังผมเนี่ยนะครับ ก็คือตรงเนี้ยจะเป็นอุทยานประวัติศาสตร์ของพนมรุ้งนะครับแล้วก็มันจะเป็นทางเข้าจริงๆแล้วทางด้านเนี่ยคือทางด้านหน้านะครับเป็นทางด้านหน้าทางอ่าทางขึ้นปราสาทนะครับส่วนไอ้ตรงที่ผมไปจอดรถทีแรกอ่ะอันนั้นคือด้านหลังอ่าคือผมเข้าใจผิดนะครับ ตรงเนี้ยเขาก็จะมีอ่าห้องน้ำไม่เข้านะมีจุดจำหน่ายบัตรเหมือนกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญตรงนี้เขาจะมีร้านขายพวกของอ่าเป็นของกระจุกกระจิกนะเป็นของฝากอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง วันนี้ผมแบบว่าลิ้นพันหมดเลยยังไม่ได้นอนเลยนะ อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าให้ผมแนะนำนะผมแนะนำให้ไป ทางตรงนู้นนะครับที่ว่ามันจำหน่ายตั๋วไอ้ตรงทางเข้าด้านหลังนะครับตรงนั้นอ่ะมันจะเดินง่ายกว่า แต่ว่าถ้าหากว่าจะมาซื้อของฝากด้วยก็มาจอดตรงนี้ได้ถ้าหากว่าเดินเข้าไปชมปราสาทเสร็จปุ๊บแล้วก็ขับรถอ้อมมาอีกหน่อยเดียวนะครับประมาณสัก อ่าไม่ถึงโลนะแล้วก็มาจอดเขาเรียกว่าประตูที่สามนะครับตรงนี้เป็นลานจอดรถ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปปราสาทเมืองต่ำนะครับ แล้วตอนนี้นะผมก็ลงมาอยู่ที่ปราสาทเมืองต่ำแล้วนะครับก็คืออ่าขับลงจากเขาพนมรุ้งนะครับประมาณแปดกิโลนะครับว่าพอมาถึงตรงเนี้ยนะมันจะเป็น เขาเรียกเป็นบึงน้ำนะครับบึงเขาเรียกว่าบึงบารายหนองบัวบารายเออนะครับ เดี๋ยวมันจะมีงานอ่าลอยกระทงตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ จะมี ที่จอดรถ มีอะไรเงี้ยข้างในนะมีน้องมัคคุเทศก์นะครับเขาก็จะมาบรรยายให้ด้วยถ้าใครอยากจะให้น้องมาบรรยายให้ก็ เขาก็มีบริการนะครับอ่าตอนนี้เขาก็เตรียมเกี่ยวกับงานลอยกระทงอะนะ เดี๋ยวไปดูข้างในครับ
เฮ้ยไม่เป็นไรลูกเราสั่ง
นี่นะครับก็น้องๆเขากำลังเตรียมงานลอยกระทงนะวันเนี้ยเขาจะมีงาน เขาเรียกว่า
เปิดพิธี
ทำพิธีเปิดเหมือนแถลงข่าวให้กับนักข่าวนะครับว่าจะมีงานตรงนี้นะครับ เนี่ยฟิลเราเดินผ่านขึ้นทางนี้ก็เหมือนประธานในพิธีเดินขึ้น <laughs> สวัสดีครับ <laughs> นี่บรรยากาศก็ประมาณนี้นะ รูปแบบก็จะคล้ายๆเขาพนมรุ้งเหมือนกันนะครับ นะ ช่องประตูเนี่ยจะตรงกันเหมือนกันแต่ว่า เขาพนมรุ้งเนี่ยจะอยู่บนภูเขานะครับส่วนอันเนี้ยจะอยู่บนพื้นราบนะก็ จะต่ำลงมาอ่า ลักษณะก็คล้ายคล้ายเคียงกันนะครับแล้วก็มีรูปดอกบัวเนี่ยตรงเนี้ยเหมือนกันแต่ว่าถ้ามองแบบเนี้ยจะมองไม่ค่อยเห็นละมันเจือจางไปแล้วนะครับ
ของตลบ
โอ้โห มีบึงด้านในด้วยครับเขียวอือเลย นะ
น่าจะมีปลาพี่ว่า
โอ้ แต่ข้างในเขาก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันนะครับ อืม เอาละ มีพี่เขาให้ข้อมูลข้อเท็จจริงมาให้ผมนะก็คือว่าจริงๆแล้วอ่ะปราสาทแบบอย่างเงี้ยนะคือเขาไม่ได้เอาไว้เป็นที่พักอาศัยนะครับเขาเอาไว้เป็นที่สักการะบูชาคือคล้ายๆประมาณว่าวัดอะไรประมาณเนี้ยนะก็คือ สมัยก่อนตัวนี้เขาเป็นพราหมณ์นะครับเขาก็จะไม่มีอ่าพราหมณ์มาปักปักกฎอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเวลาถึงเวลาที่จะทำจะทำพิธีอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีพราหมณ์เข้ามาทำพิธีตรงจุดนี้ ตรงก็โดยสรุปก็คือตรงจุดเนี้ยจะไม่มีคนมาพักอาศัยนะครับ นี่แล้วก็ที่เห็นเป็นรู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 เนี่ยอันเนี้ยก็คือมันเป็นเขาเขาบอกว่ามันเป็นที่เสียบไม้นะทำเป็นโครงสำหรับอ่าหลังคานะครับหลังคาก็เขาบอกว่าประมาณเดียวกับวัดสมัยเนี้ยที่มันจะเป็นอิฐแดงอิฐเผาอะทำเป็นหลังคา นะครับ จากที่เคยได้ยินมานะเขาบอกว่าตัวปราสาทเนี่ยถ้าหากว่าอักขระต่างๆหรือ รูปแกะสลักต่างๆเนี่ยถ้าหากว่ามันเสียหายเกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยเขาจะไม่ทำการบูรณะใหม่นะครับเพราะว่า ถ้าหากว่าบูรณะใหม่ขึ้นมาเนี่ยแล้ว เรื่องราวต่างๆหรือตัวอักษรต่างๆมันขาดหายไปเนี่ยถ้าเขาทำขึ้นมาใหม่อาจจะบิดเบือนข้อเท็จจริงนะครับเขาก็เลยว่าถ้าหากว่า มันเสียหายเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือยังไงเนี่ยแหละผมจำไม่ได้นะเขาก็จะไม่ทำใหม่แต่ถ้าหากว่าเขาปฏิปต่อเรื่องราวได้นะเขาก็จะทำขึ้นมาใหม่เพื่อให้เกิดความสมบูรณ์นะครับเขาก็จะอ้างอิงข้อเท็จจริงด้วยนะครับ ถ้าใครอยากจะมานะครับ แนะนำช่วงเย็นๆนะมาเดินเนี่ยมันจะแบบว่ามันจะไม่ค่อยร้อนนะครับแต่ตอนนี้โอ้โห เริ่มมีอาการ เหงื่อแตกแล้ว นะครับก็ คลิปของวันนี้นะก็จบเพียงเท่านี้นะครับส่วน ใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยนะคลิปวันนี้อาจจะไม่ค่อยได้สาระเท่าไหร่นะเพราะว่าไม่ได้เตรียมข้อมูลมาเลยนะ <laughs> ก็ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ